สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเล่นบ่อทรายกันหน่อยนะครับ วันนี้มาหากินไกลครับ มาหากินถึงป่าโมกกันเลย เอาทรายไปให้ลูกค้าที่หมู่บ้านจัดสรรที่ลพบุรีนะครับ ลูกค้าสั่งทรายหยาบกับทรายละเอียดอย่างละตัวครับ ข้อดีของรถพ่วงก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถแยกลูกแยกแม่ได้ครับ เราสามารถเอาสินค้าไม่เหมือนกันไปส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ในกรณีที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ หรืออยู่แหล่งเดียวกันนะครับ อ้าว ใครมาเอาใครทำทรายหกไว้เนี่ย เยียบเลย ทางเข้าก็จะจะสนุกนิดนึงครับบ่อทราย จะมันนิดนึงจะไกลนิดนึงนะครับ อย่างบ่อนี้จากปากทางเข้ามาก็น่าจะราวๆสามกิโลนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับกำลังดี อ้อว่าแต่เขาจะมีทรายให้เราไหมเนี่ย โอ้ อ้าว เออไม่มีเลยทรายอืม วิ่งรถเปล่าอีกแล้ว